สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะเอาสูตรน้ำลิ้นจี่โซดามาฝากกันค่ะ ในส่วนของหัวน้ำหวานนะคะ จะใช้เป็นน้ำลิ้นจี่ของติ่งฟงค่ะ แก้ว 22 ออนเราจะใช้ที่ 60 ml ค่ะ ส่วนแก้ว 16 ออนนะคะ เราจะใช้ที่ 40 ml นะคะ สีสันของเขาจะออกเป็นสีเหลืองนะคะ จะไม่เป็นสีส้มสีของลิ้นจี่เหมือนของแบรนด์อื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สีสวยขึ้นก็สามารถนำไปผสมกับแบรนด์อื่นได้เลยค่ะ ในน้ำหวานของเขานะคะ ก็จะมีส่วนเนื้อของลิ้นจี่ผสมมาด้วยนิดหน่อยค่ะ ต่อไปแป๊กก็จะใส่โซดาเลยนะคะ โซดาแป๊กจะใส่แก้ว 22 ออนอยู่ที่ 150 ml ส่วนแก้ว 16 ออนจะใส่อยู่ที่ 100 ml ค่ะ ใส่ลงไปเพื่อคนละลายส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ แล้วเวลาเราเทใส่แก้วน้ำแข็งเราก็จะเติมโซดาลงไปอีกทีนึงค่ะ เวลาชงนะคะก็จะได้กลิ่นของลิ้นจี่อย่างชัดเจนเลยค่ะ หอมมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่คนส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวก็ไปเตรียมน้ำแข็งมาเลยค่ะ แก้ว 22 ออนแล้วก็แก้ว 16 ออนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊กก็จะตกแต่งแก้วนิดหน่อยนะคะ พอดีหาลิ้นจี่สดไม่ได้ก็เลยใช้ลิ้นจี่กระป๋องแทนนะคะ รสชาติที่ได้นะคะก็จะเปรี้ยวหวานชื่นใจเลยล่ะค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยหวานมากหวานน้อยปรับแต่งเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ ถ้าบ้านไหนไม่มีลิ้นจี่กระป๋อง มีลิ้นจี่สดหรือไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้นะคะ หรือจะใช้ใบไม้ตกแต่งใช้อะไรตกแต่งก็ได้ค่ะ ไม่ตกแต่งก็ได้ค่ะ รสชาติก็หอมหวานชื่นใจแล้วล่ะค่ะ